CGNTV.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับกระผมปราชญาครับ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมผู้วินิจฉัยในบทที่ 18 นะครับ จากข้อที่ 1 ไปจนถึงข้อที่ 13 ครับ
ผู้วินิจฉัยบทที่ 18 ข้อ 1 ถึง 13
ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล และในสมัยนั้นคนเผ่าดานยังแสวงหาที่ดินอันจะเป็นมรดกของตนเพื่อจะได้พักอาศัยเพราะจนบัดนั้นแล้วมรดกในเผ่าอิสราเอลยังไม่ตกแก่เขา ดังนั้นคนดานจึงส่งคนกล้าหาญ5 คน จากตระกูลทั้งสิ้นของตนจากเมืองโซราและเมืองเอสทาโอไปสอดแนมและสำรวจดูแผ่นดินนั้น และคนดานสั่งพวกเขาว่า จงไปสำรวจดูแผ่นดินนั้น พวกเขาก็มาถึงแดนเทือกเขาเอฟราอิมยังบ้านของมีคาและค้างแรมที่นั่น เมื่อเขาทั้งหลายอยู่ใกล้บ้านของมีคา เขาก็จำเสียงเลวีหนุ่มคนนั้นได้จึงแวะเข้าไปถามว่า ใครพาท่านมาที่นี่ ท่านทำอะไรในที่นี้ ท่านมีธุระอะไรที่นี่ เขาตอบคนเหล่านั้นว่า มีคาทำแก่ข้าพเจ้าอย่างนี้อย่างนี้เขาจ้างข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นปุโรหิตของเขาคนเหล่านั้นก็พูดกับเขาว่าโปรดทูลถามพระเจ้าให้หน่อยเถิด เพื่อเราจะทราบว่าทางที่เราจะไปนี้จะสำเร็จหรือไม่ ปุโรหิตนั้นจึงตอบเขาทั้งหลายว่า จงไปเป็นสุขเถิดหนทางที่ท่านไปจะอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ชาย5 คนก็ไปถึงเมืองลาอิช เห็นประชาชนในเมืองนั้นอยู่อย่างสบายตามวิสัยคนไซดอน คืออย่างสงบสุขไร้กังวล ไม่ขาดแคลนอะไรในดินแดนนี้ และมีทรัพย์สมบัติ ประชาชนนั้นอยู่ห่างไกลจากคนไซดอน อีกทั้งไม่คบค้ากับคนอื่นเลย เมื่อคนทั้งห้ากลับมาถึงญาติพี่น้องที่เมืองโซราและเมืองเอสทาโอ ญาติพี่น้องจึงถามพวกเขาว่าเจ้าพบอะไรบ้างพวกเขาตอบว่า จงลุกขึ้นให้เราขึ้นไปรบกับพวกนั้นเถิด เพราะเราได้เห็นแผ่นดินนั้นแล้วนี่แน่มันดีจริงๆท่านทั้งหลายจะเฉยอยู่ทำไม อย่าชักช้าที่จะไปยึดครองแผ่นดินนั้นเลยเมื่อท่านทั้งหลายไปแล้วจะพบประชาชนที่ไม่หวาดระแวงอะไรและแผ่นดินกว้างขวางเพราะพระเจ้าทรงมอบมันไว้ในมือของท่านทั้งหลายแล้วเป็นสถานที่ซึ่งไม่ขาดสิ่งใดในโลกคนจากเผ่าดาน600คนคาดอาวุธสงครามยกออกจากเมืองโซราและเมืองเอสทาโอเขาทั้งหลายยกขึ้นไปตั้งค่ายอยู่ที่คีริยาตเยอาริมในยูดาห์ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่ามหาเนดานจนถึงทุกวันนี้ เมืองนี้อยู่ทางทิศตะวันตกของคีริยาตเยอาริม พวกเขายกผ่านที่นั่นไปยังแดนเทือกเขาเอฟราอิมมาถึงบ้านของมีคา
ในพระธรรมผู้วินิจฉัยนะครับเราก็คงจะฟังจากอาจารย์ท่านต่างๆได้พูดถึงเรื่องราวของผู้วินิจฉัยที่มาจนถึงตัวของแซมสันแล้วก็จะมาถึง3บทสุดท้ายครับ18 19 20 21เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องครับเรื่องแรกก็คือว่า จะมีคำพูดว่าในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอลและคนก็ทำตามที่เขาคิดตามอำเภอใจนะครับ อันนั้นก็เป็นข้อที่เขาเรียกว่าเป็นวลีที่ย้ำเตือนเราอาจจะบอกในความหมายว่าเป็นการเขียนหนังสือผู้วินิจฉัยในสมัยที่มีกษัตริย์แล้วแล้วก็กำลังเล่าเรื่องว่าเมื่อก่อนนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วมันยังไม่มีกษัตริย์ไม่มีผู้ชี้นำเหมือนที่พระธรรมสุภาษิตบอกกับเราไว้นะครับว่าเมื่อเราไม่มีผู้นำไม่มีคนที่จะแนะนำหรือให้คำปรึกษาประชาชนเนี่ยก็จะล้มลงแต่การที่มีคำปรึกษามากๆก็จะพบกับความสำเร็จพบกับความรุ่งเรืองขึ้นนะครับแล้วในบทที่ 18 19เนี่ยนะครับหรือ 20เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นเรื่องราวกำลังชี้หรือสะท้อนสังคมในสมัยนี้ได้อย่างชัดเจนสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการย้ายดินแดนแล้วมันก็เกี่ยวพันกับคนที่เรียกว่าเลวี18 เป็นเลวีคนหนึ่ง19 เป็นเลวีคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปพูดกันตรงนั้นแต่ว่าอยากจะนำมาถึงตรงนี้ว่าเรื่องที่เกี่ยวพันต่อมาก็คือเผ่าดาน ในบทที่18เนี่ยในข้อที่1บอกว่าคนเผ่าดานเนี่ยกำลังจะแสวงหา แผ่นดินที่จะเป็นมรดก เรียนอย่างนี้ครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปฝั่งฟากตะวันตกผมอยากจะให้ดูแผนที่นะครับว่าเดี๋ยวเราจะได้จินตนาการว่าตอนที่เขายกพลมาถึงบริเวณนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะข้ามมาแถวๆนี้มีเยริโคเมืองเยริโค ดังนี้เป็นฝั่งตะวันออกตะวันตกแล้วก็มีทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็ไปยึดครองเผ่าดานเนี่ย ได้แผ่นดินแล้วนะครับอยู่บริเวณนี้ที่เป็นสีชมพูนี่ผมทาไว้ให้เนี่ยนะครับ แล้วไม่ได้หมายความว่าพอเขาไปยึดแล้วก็สร้างบ้านแปลงเมืองได้เลยมันจะต้องต่อสู้ ซึ่งในอาณาเขตบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับปกครองก็คือชนชาติอโมไรต์ซึ่งจะเป็นอโมไรต์ประเภทไหนก็ว่ากันไปอีกแล้วแต่ว่าเขาอยู่ด้านไหนนะครับตอนที่โมเสสพาอิสราเอลเดินทางมาเนี่ยเป็นอโมไรต์ที่มีซีโหนอยู่เหนือโมอับอยู่บริเวณโมอับเนี่ยเขาก็ตีจนแตกพ่ายไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับมาถึงบาชานก็มาตีเอาโอกสาเหตุก็คือสองกษัตริย์เนี่ยไม่ยอมให้กองทัพของอิสราเอลเดินผ่านเพื่อจะข้ามแม่น้ำจอร์แดน เขากลับยกกองทัพมาต่อสู้ก็เลยต้องมีการสู้รบกันเขาชนะเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าคิดที่ผมอยากทิ้งไว้ตรงนี้ก็คือว่า พระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ว่าโอกเมืองบาชานเนี่ย นอนเตียงที่มีความกว้างความยาวเนี่ย2 คูณ 4 เมตรก็แสดงว่าโอกเนี่ยน่าจะเป็นคนตัวยักษ์ เป็นเหมือนคนอานาคคนอานาคเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณนี้ไปนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฟิลิเตียหรืออยู่ในบริเวณของแผ่วโมอับหรือขึ้นไปถึง โอ๊กแห่งบาชาน แต่ว่ากองทัพของพระเจ้าได้ชนะมาตลอด แล้วเมื่อเขาข้ามมาเนี่ยเมื่อเขาแบ่งอาณาเขตกันนะครับสังเกตอย่างนี้ว่าเบนจามินเอฟราอิมและเบนจามินแล้วก็ตรงนี้เป็นยูดาห์นะครับนอกจากมีการอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับในการแบ่งพื้นที่ยังไม่ลงตัวในเวลานั้นแต่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องก็คุยกันได้แต่ขณะเดียวกันเองก็จะมีเรื่องราวของคนอโมไรต์ที่เผ่าดานเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะต่อกรหรือสู้ได้สำเร็จ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำไมมันถึงเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นผมจะเท้าความอย่างนี้ว่าพระเจ้าเนี่ยให้โมเสสสั่งโยชูวาเอาไว้ ก่อนข้ามแม่น้ำบริเวณนี้นะครับก่อนที่จะข้ามมาเนี่ยว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัติห่างเหินจากปากของเจ้าแต่ให้ตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อจะระมัดระวังและกระทำตามและสิ่งใดที่ทำลงมือทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไม่ว่าไปถิ่นฐานใดพระองค์ที่บอกว่าอย่าคล้ามกลัวเพราะว่าอย่าคล้ามกลัวคนยักษ์อย่าคล้ามกลัวปัญหาอย่าคล้ามกลัวที่จะเข้าไปต่อสู้กับคนอโมไรต์เพื่อได้แผ่นดินมรดกเหล่านี้ สิ่งที่พระเจ้าให้ก็คือยึดถือธรรมบัญญัติแต่คนเผ่าดานเนี่ยนะครับใช้วิธีประนีประนอมดีกว่า การไปต่อสู้ก็คิดว่าตัวเองคงจะสู้อะไรไม่ได้เขาแทนที่จะเชื่อในพระเจ้าเขาประนีประนอมเขาไม่ได้ละทิ้งพระเจ้านะครับตรงนี้แหละที่เป็นประเด็นอยากที่จะให้คิดก็คือว่าเขาผสมผสาน ถ้าเราอ่านผู้วินิจฉัยเราจะเห็นการผสมผสานเวลาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้ ทุกคนไม่ได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้ายังมีการออกนามพระยาเวห์แต่หลังบ้านมีพระบาอัล ถ้าแถบฟิลิสเตียนี่คือเป็นพระบาอัลนะครับแล้วในผู้วินิจฉัยเนี่ยกิเดโอนเนี่ยเขารบชนะเขากลับใจมาหาพระเจ้าเขาต่อสู้เขาพังพระบาอัลแต่จบลงท้ายยังไงทราบไหมครับ ในผู้วินิจฉัยบทที่8กิเดโอนเป็นคนสร้างเอโฟด เอโฟดคืออะไรครับเอโฟดก็คือชุดของมหาปุโรหิตเนี่ยแหละครับแล้ว เขาสร้างของเขาขึ้นมาซึ่งจริงๆเขาไม่น่าจะไปทำอย่างนั้น นะครับเนี่ยครับชุดสีอย่างเงี้ยนะครับเอโฟดในผู้วินิจฉัยบทที่8ได้บันทึกเอาไว้ว่าชัยชนะของเขาเนี่ยเขาได้เรียกร้องให้ประชาชนมอบตุ้มหูมาคนละข้างแล้วก็เอามาได้ประมาณเกือบ20กิโลหรือยังไงจำไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็เอามาหลอมมาสร้างเอโฟดปรากฏว่าประชาชนไปกราบไหว้เอโฟดเนี่ยแทนที่จะกราบไหว้พระเจ้าทำให้เรื่องนี้กลายเป็นรูปเคารพผิดพลาดไปเลย แล้วเจ้าเอโฟดเนี่ยทำไมผมต้องพูดถึงก็เพราะว่ามันยาวต่อเข้ามาในผู้วินิจฉัยในบทที่18ครับแล้วเขาผสมผสานกันในความเชื่อเผ่าดานนั้นมีทั้งรูปเคารพต่างหากเป็นรูปเคารพหล่อมีทั้งการออกนามพระยาเวห์ท่านดูในข้อบทที่17ท่านจะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อมีคาซึ่งเขาอยู่แถวเอฟราอิมเนี่ยนะครับเอาเงินของแม่เนี่ยไปจ้างทำรูปหล่อขึ้นแต่เราก็บอกว่าพระยาเวห์ สร้างรูปเคารพแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ยึดพระบัญญัติ10ประการข้อแรกเลยอย่ามีรูปเคารพอย่าสร้างสิ่งใดขึ้นมาเทียมแอกหรือสร้างขึ้นมาแทนตัวของเราดูเหมือนว่าเขาล้มเหลวและไม่ได้ยึดถืออย่างที่โมเสสได้สั่งเอาไว้กับโยชูวาและโยชูวาประพฤติตามจนกระทั่งจบหนังสือโยชูวาท่านคงทราบและท่านบอกว่าพวกท่านนี่ขยักขย่อน หมายความว่าอะไรเขาเอาทั้งรูปเคารพเอาทั้งพระเจ้าเขาปฏิบัติสิ่งที่เหมือนกับคนในแผ่นดินของคานาอันคนคานาอันเนี่ยเป็นคนที่อยู่มาก่อนแล้วก็มีพวกอโมไรต์อยู่บางทีเราก็เรียกคนอโมไรต์ว่าคนคานาอันด้วยนะครับคนคานาอันมีพระเป็นบาอันคนอโมไรต์ก็อาจจะมีพระอื่นๆแล้วก็รวมทั้งมีเอโฟดตรงนี้ด้วยฉะนั้นตรงนี้กำลังพูดถึงความเสื่อมศีลธรรม ซึ่งมันกำลังมากบางที่มากไปแล้วบางที่นั้นกำลังตกต่ำลงแล้วมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าดานเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ไม่อยากจะต่อสู้เพราะมันยากไม่อยากจะพึ่งพระเจ้าเขาก็เลยคิดอยากจะมีแผ่นดินเป็นมรดกที่มันสบายกว่านี้ยอมที่จะส่งผู้สอดแนมนะครับที่กล้าหาญของเขาเนี่ยเดินทางขึ้นไปตอนเหนือแล้วก็ขึ้นไปดินแดนของคนต่างชาติของชาวไซดอน แล้วก็ไปอยู่ถึงเมืองลาอิชตรงนี้ และเพราะว่าชนที่นี่อยู่อย่างสงบน่ารักค้าขายไม่ค่อยยุ่งกับใครเป็นพวกเหมือนกับสันโดษอย่างนั้นนะครับแล้วก็เห็นว่าปกครองง่าย แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเข้าโจมตีที่นี่แล้วเราค่อยพูดต่อกันตรงนั้นเพื่อจะยึดให้เป็นดินแดนของตัวเองแล้วก็ทำได้ด้วยครับอย่างโหดเหี้ยม เรามาพูดถึงดานก่อนดานได้รับการอวยพรจากพ่อแล้วเหมือนกับคำอวยพรนั้นในปฐมกาลโดยยาโคบบอกว่าเขาจะเป็นเหมือนกับทนายของประชาชนแต่ขณะเดียวกันเขาเป็นเหมือนงูพิษ ที่อยู่ตามทางคอยฉกคนที่สัญจรให้ล้มหงาย แล้วโมเสสก็มาอวยพรใหม่ว่าไม่ไหวถ้าอย่างนั้นเกิดดานไม่เลือกเอาเป็นทนายดานไปเลือกเอาการเป็นงูพิษจะเป็นอย่างไร ก็กลายเป็นว่าชีวิตของดานนั้นเมื่อไม่เอาพระเจ้าเขาแทนที่จะเป็นทนายให้กับพี่น้องหรือประชาชนเป็นผู้ที่ว่าความแทนก็กลายมาเป็นคนที่คอยทำร้ายคนและก็แสดงผลของสิ่งที่เหมือนกับยาโคบได้พยากรณ์เอาไว้ก็เกิดขึ้นจริงๆกับเมืองลาอิชของคนไซดอนครับ แต่โมเสสบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสิงห์ที่มีพลัง แต่ปรากฏว่าสิงห์ที่มีพลังกลายไปว่าเมื่อดานไม่อยู่ตรงนี้ยูดาห์ก็รับไปเป็นลูกสิงห์แห่งเป็นสิงห์แห่งยูดาห์แทน เมื่อเราไม่เอาสิ่งที่พระเจ้าบอกมันยาก บทเรียนวันนี้ครับพระเจ้าทรงให้แล้วแต่ว่าเมื่อพระองค์ให้มันมีเงื่อนไขในการที่จะรับพระพรต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องบากบั่นแต่ดานเลือกวิธีง่ายๆคือเข้าไปแล้วความโลภของเขาความดุร้ายของเขาทำร้ายคนอื่นเพื่อจะได้มาแผ่นดินซึ่งใหญ่กว่าไม่เอาไปเอาแผ่นดินเล็กๆนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วกลายเป็นยิ่งไกลออกไปอยู่คนต่างชาติผสมผสานดานเนี่ยแหละครับที่ต่อมานั้นสร้างวิหารของรูปเคารพเป็นเผ่าที่ปฏิเสธพระเจ้าสิ้นเชิงเริ่มต้นจากการที่ผสมผสานความเชื่อสิ่งที่น่ากลัวในความเชื่อก็คือเราเอาความเชื่อของโลกเข้ามาผสมผสานตามอำเภอใจ แล้วเราก็ยังออกนามของพระเจ้าแล้วคิดว่าสิ่งนี้เรียกว่าน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่เมื่อเราตามใจของเราไปอีกไม่นานเนื้อหนังตัณหาความปรารถนาของเราก็จะคุกคามจนกระทั่งเราปฏิเสธน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ตอนแรกเป็นศาสนาลัทธิเทียมเท็จต่อมานั้นเป็นของเท็จต่างหากไปเลย เหมือนกับเผ่าดานครับขอให้พระเจ้าทรงช่วยเรากับบทเรียนนี้ที่ต้องระมัดระวังเราจะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นแต่ระมัดระวังปรัชญาความคิดลัทธิ เหตุผลอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้ศึกษาพระวจนะไม่ได้ยึดเหนี่ยวพระวจนะเหมือนอย่างเผ่าดาน แล้วจนในที่สุดเรายอมให้สิ่งเหล่านั้นปลอมปนในชีวิตกลายเป็นความเทียมเท็จ กลายเป็นสิ่งโกหกพระเยซูบอกว่าความจริงทำให้เป็นไทแต่ดานไม่ได้รับเอาความจริงจึงไม่ได้รับความเป็นไทและตกเป็นเชลย และเพราะนั้นชนชาติเผ่าดานนี้ในเวลาต่อมาอีกเป็นร้อยปีเขาก็สูญเสียและหายไปหมดเพราะอะไรครับเพราะการที่ไม่ได้ยึดพระเจ้าสุดจิตสุดใจนั่นเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและให้เรายึดเหนี่ยวพระธรรมที่พระเจ้าสั่งไว้นะครับ อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัติห่างเหินจากปากของท่าน จงตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อจะระมัดระวังกระทำตามนั้น และเมื่อเราไปถึงถิ่นฐานใดสิ่งที่เราทำนั้นจะสำเร็จทุกประการครับ ขอเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระองค์เจ้าข้า ก่อนสิ่งที่ผิดพลาด มันจะเกิดขึ้น มันจะต้องถูกบิดเบือนก่อน การละเลยไม่ได้สนใจ และเข้าใจว่าเราเชื่อในพระเจ้า นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่เปิดช่องว่างขึ้นพระองค์เจ้าข้าแม้จะมีคำสั่งมาถึงโยชูวาและโยชูวาก็ทำตามและสั่งสอนแต่ประชาชนยังเพิกเฉยแล้วในที่สุดแม้เขาจะได้รับการอวยพรให้มีที่ดินมีมรดกมีทุกอย่าง แต่เขากลับเป็นคนที่ทำให้สูญหายไปเองแทนที่จะได้ยึดอย่างสมบูรณ์กลับจะต้องไปต่อสู้ไปแสวงหาด้วยความโลภด้วยความดุร้ายแล้วก็ได้พื้นดินเล็กๆสำหรับตัวเองและในที่สุดก็ปฏิเสธพระองค์อย่างสิ้นเชิง พระองค์เจ้าข้าขอให้บทเรียนของเรื่องดานในผู้วินิจฉัยบทที่18เป็นข้อคิดให้กับเราที่จะกลับมาเอาจริงเอาจังในพระคำของพระองค์โปรดทรงอวยพระพรด้วยเถิดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ทุกท่านที่เข้ามาเฝ้าเดี่ยวกับ CGNTV นะครับถ้าท่านรู้สึกได้รับพระพรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่ข้างล่างท่านเขียนเอาไว้ครับเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเข้ามาตอบคำถามหรือที่จะอธิษฐานอย่าลืมบอกต่อกันไปชักชวนกันนะครับให้เข้ามาร่วมกันเฝ้าเดี่ยวในรายการของ CGNTV Living Life ครับ